พี่ๆบอกโอ้แสวงขึ้นมาคุยเรื่องป้าคำใสหน่อยไหม เดี๋ยวยังยังไม่คุยเรื่องป้าคำใสเดี๋ยวหาว่ามีประเด็นเดี๋ยวเขาหาว่าไปเกาะอีกนะครับคุยเรื่องไอ้หมูไปสั่งป้าคำใสลงไลฟ์สดไหมไม่คุยอะปล่อยมันเถอะนะครับมันเก่ง <laughs> คุยเรื่องอะไรอีกอะ คุยเรื่องอ่าพวกสวนผักกับ ไอ้พวกช่างไหมไม่เอาเลยฮะเอาเลยตามสะดวกนะครับนะ <laughs> เออ อยู่แบบนี้สบายผมสบายสุดครับก็พยายามคุยก็เหมือนที่บอกแหละว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สร้างประเด็นเนี่ยนะพวกมันก็ไม่มีอะไรกันเล่น พอเราไม่สร้างประเด็นมันไม่มีอะไรกันเล่นมันก็เล่นกันเองอ่ะ จริงๆเออเชื่อผมนี่ วันหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่สร้างประเด็นให้เขาเล่นนะ ไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะเขาก็ไม่เล่นเออไม่มีอะไรเล่นเขาเล่นกันเอง เห็นไหมพอมันจะแบบซาไม่มีอะไรคุยพอฝ่ายหนึ่งไม่ตอบโต้เอาแล้วเบนเข็มเบนเบนลูกปืนเบนหนังกระติกนะครับนะเบนทุกอย่างไปหาคนกันเองเล่นพวกกันเองอืม พอเล่นเสร็จก็ปรับความเข้าใจ อ่าเห็นไหมล่ะอาทิตย์ที่ผ่านมาอะไรนะนี่เลย นะ มอดอกลับไปที่ กลับไปที่ที่ดินตรงนั้นนะครับก็ไปเป็นประเด็นเนี่ยเห็นไหมก็ออกมาคุยเรื่องประเด็นเนี่ยประเด็นกลับมาไม่กลับมานู่นนี่นั่นนะต่อมาก็เป็นประเด็นเรื่องยูทูบเบอร์นะครับก็เล่นกันอย่างนี้แหละเอาจริงถ้าเกิดคุณไม่ตอบโต้เดี๋ยวพี่ลองลองเราคุยไปเรื่อยเปื่อยๆเนี่ยไม่ตอบโต้ เอ่อเรื่องป่ามงป่าไม้เจอเซตใหญ่ ลงแน่นอนนี่ก็เงียบไปก็ไม่ได้มีใครตอบโต้เห็นไหม เออเรื่องคดีอะไรฟ้องไปสามสี่คดี เรื่องทนายเรื่องฟ้องหมิ่นประมงประมาทมันก็เงียบๆไป คุยได้ประมาณสองสามวันถ้าเกิดมีการตอบโต้เกิดขึ้นนะโอ้ยาว
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
คิดถึงทุกคนครับ นะ ก็ไปนั่งดู เรื่องราวของ YouTube นะ ที่ อยู่กับ ซูเปอร์สตาร์นะครับนะรายหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการก็ตามที่เราคุยแหละครับวันหนึ่งมันก็จะมี มีการแยกย้ายวันหนึ่งเรตติ้งมันก็ไม่ก็ตกนะครับวันหนึ่งมันก็จะ เสื่อมสลายไปตามไปตามอายุไปตาม เวลานะครับของมันเองนะครับพวกเราไม่ต้องตกใจ พวกเราไม่ต้องไป ไปตื่นเต้นกับเรื่องพวกนี้นะครับนะเห็นการออกมาไลฟ์สดเกี่ยวกับ YouTube ที่จากไป YouTube ที่ถอนตัวมันก็มีข้อขัดแย้งของแต่ละฝ่ายนะครับเราก็ไปนั่งฟัง เราก็ไปนั่งดู ดูความเป็นไป ว่ามันจะออกมาแนวไหนนะครับว่าจะออกมาแนวไหนนะครับ ไม่ใช่แค่ฝ่ายโน้นหรือว่าฝ่ายนี้มันก็ทุกฝ่ายนั่นแหละครับนะนะ ไปนั่งดู คนตื่นธรรมมา <laughs> เออ ไปนั่งดูจานเบียร์มา ช่วงนี้ก็มาแรงนะครับนะ ไปนั่งดูการดูดวงของหมอดูคนหนึ่ง เอ่อ คิดครั้งละ ห้าพัน อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปนั่งดู มันคือความเป็นไปของโลกมนุษย์พี่ มีพบก็ต้องมีจากนะครับนะ นะ มีดังมันก็มี มีเสื่อม มีไม่ดังนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับนะ ผมบอกเลยนะ ความดังมันอยู่ไม่นานหรอกพี่นะ ขนาดดาราที่เขาแบบดังๆพีคๆแบบเป็นช่วงๆนะ ถึงเวลามัน มัน มันลงมันก็ลง ขาลงมันก็ลง ถึงเวลามันดับก็มันก็ดับ อนิจจังนะครับ วัฏสังขารา ทุกสิ่งในโลกย่อมไม่แน่นอน ไปดูปู่มหามุนีเยอะเกินไปบอกว่ากู <laughs> ไปดูจานเบียร์เยอะไปนะ อืม เออ ก็มานั่งคุยให้ทุกคนได้ ได้รับรู้ ได้รับทราบนะครับ อืม นะ ฉะนั้นแล้วนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่ เชียร์อะไรก็แล้วแต่ อย่าเอาตัวเองนะครับ ไปมีคดีเองนะครับ พยายามเตือนตลอดนะครับ เอาตัวเองไปอยู่กับเขานะครับ ไปอาศัยเขาอยู่นะครับนะ เวลาเขาเรียกร้อง เวลาเขาทวงบุญคุณขึ้นมา มัน มันถอนตัวยาก มันถอนตัวยากครับ สวัสดีพี่นงครานครับ พี่เอื้อมพรสวัสดีครับนะครับ พี่อนุรักษ์สวัสดีครับ อืม อะไรนะ รัชชินีอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับ พี่อะไรอ่ะ พี่ไทด้า พี่สุภัตรานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ไม่ได้เจอกันก็มาคุย ห้าหก นาทีครับนะ ไม่ได้มีโอกาสขึ้นมา หลายคนบอกไปไหนว่าแหวง ทำไมแหวงหาย แหวงกลัวคดีหรือเปล่า แหวงกลัวคนขุดหรือเปล่า แหวงสบายดี แหวงอยู่ได้ แหวงสู้ <laughs> นะ แหวงอยู่เป็น นะ ก็มีหลายครั้งที่บอก เอ้ย แหวงอยู่เป็น ไม่ได้อยู่เป็นหรอกพี่ อยู่ของเรานี่แหละ นะ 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 พี่วิรวุฒินะครับ อืม นะ อืม ก็อยู่ของเรานี่แหละ อยู่ของเราไปเรื่อยๆนี่แหละพี่นะ YouTube มันไม่ใช่ส่วน ส่วนสำคัญในชีวิตพี่ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ส่วนสำคัญของชีวิต บางทีไม่มีโอกาสขึ้นมาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พี่ๆบอก โอ้ แสวงขึ้นมาคุยเรื่องป้าคำใสหน่อยไหม เดี๋ยวยัง ยังไม่คุยเรื่องป้าคำใส เดี๋ยวหาว่ามีประเด็น เดี๋ยวเขาหาว่าไปเกาะอีกนะครับ คุยเรื่องไอ้หมูไปสั่งป้าคำใสลงไลฟ์สดไหม ไม่คุยอะ ปล่อยมันเถอะนะครับ มันเก่ง เออ คุยเรื่องอะไรอีกอะ คุยเรื่อง อ่า พวกสวนผักกับไอ้พวกช่างไหม ไม่เอาเลยฮะ เอาเลยตามสะดวกนะครับนะ อืม <laughs> เออ อยู่แบบนี้สบาย ผมสบายสุดครับ ก็พยายามคุย ก็เหมือนที่บอกแหละว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่สร้างประเด็นเนี่ยนะ พวกมันก็ไม่มีอะไรกันเล่น พอเราไม่สร้างประเด็น มันไม่มีอะไรกันเล่น มันก็เล่นกันเองอะ จริงๆ เออ เชื่อผมนี่ วันหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่สร้างประเด็นให้เขาเล่นนะ ไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะ เขาก็ไม่เล่น เออ ไม่มีอะไรเล่นเขาเล่นกันเอง เห็นไหม พอมันจะแบบซาไม่มีอะไรคุย พอฝ่ายหนึ่งไม่ตอบโต้ เอาแล้ว เบนเข็ม เบน เบนลูกปืน เบนหนังกระติกนะครับ นะ เบนทุกอย่างไปหาคนกันเอง เล่นพวกกันเอง อืม พอเล่นเสร็จก็ปรับความเข้าใจ อ่า เห็นไหมล่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมาอะไรนะ นี่เลย นะ มอดอกลับไปที่ กลับไปที่ที่ดินตรงนั้นนะครับ ก็ไปเป็นประเด็นเนี่ย เห็นไหม ก็ออกมาคุยเรื่องประเด็นเนี่ย ประเด็นกลับมาไม่กลับมานู่นนี่นั่นนะ ต่อมาก็เป็นประเด็นเรื่องยูทูบเบอร์นะครับ ก็เล่นกันอย่างนี้แหละ เอาจริงถ้าเกิดคุณไม่ตอบโต้ดิพี่ ลองลองเราคุยไปเรื่อยเปื่อยๆเนี่ย ไม่ตอบโต้ เอ่อ เรื่องป่ามงป่าไม้เจอเซตใหญ่ ลงแน่นอน นี่ก็เงียบไป ก็ไม่ได้มีใครตอบโต้ เห็นไหม เออ เรื่องคดีอะไรฟ้องไป สามสี่ คดี เรื่องทนายเรื่องฟ้องหมิ่นประมงประมาทมันก็เงียบๆไป คุยได้ประมาณ สองสาม วัน ถ้าเกิดมีการตอบโต้เกิดขึ้นนะ โอ้ยาว <laughs> เขาก็หาเรื่องมาปั่นแหละพี่มาคุยกันนะ เออ เพื่อจะให้มียอดคนดู ง่ายๆอะ ไม่มีหรอกการให้ความรู้กับครอบครัวในสังคม ทุกคนก็อยากได้ยอดวิว <laughs> เออ ตื่นรู้ครับนะ เขาก็เออ ไปดูจานเบียร์นู่นนะ คนตื่นทำนู่นนะ เออ นะ ตื่นรู้นะครับ รู้กลอุบาย รู้นะ รู้ รู้การแบบตอกย้ำซ้ำเติมให้เกลียดชังอย่างเงี้ย มันก็ นี่นะครับนะ เออ ยิ่งเกลียดชังกันมากเท่าไหร่ ยิ่งแบ่งฝ่าย แบ่งฝ่าย แบ่งพรรค แบ่งพวกมากเท่าไหร่ ยิ่งนะ สร้างยอดวิวได้ดี นี่นะ เพราะว่าไงครับ มันเกิดการปะทะ มันเกิดการวิ เอ่อ เกิดการวิพากษ์ซึ่งกันและกัน อ่า นะครับ เป็นฝ่าย เป็นฝั่ง เป็นฝาดี มันก็ตอบโต้กันไปมา ก็มีคนหนู วันนี้คุยเรื่องอะไรนะ <laughs> นะเออวันนี้ทะเลาะกันเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรวะแล้วเขาตอบโต้กันยังไงวะเราก็ไปติดตามดูใช่ไหมล่ะมันก็เหมือนละครเป็นซีรีส์นี่แหละพี่เป็นตอนตอนเป็นภาคๆไปนะครับนะก็การันตีไม่เกินไม่เกินหกปีนะไอ้ที่มียอดวิวเป็นแสนสองแสนถ้าเกิดว่ายังไม่เปลี่ยนคอนเทนต์นะพี่นะย่อยสลายไปตามกาลเวลาผมก็จะย่อยสลายไปตามกาลเวลาเหมือนกันค่อยๆคุยเรื่องอื่นมาคุยบ้างสลับสับเปลี่ยนไปบ้างจับประเด็นมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองฝ่ายเราก็ไม่ได้ด่าใครทำมากี่ปีไม่เคยมีคดีหมิ่นประมาทใครสักคนเพราะเราวิจารณ์โดยสุจริตเราไม่ได้เอาอารมณ์บางส่วนไปมีส่วนเกี่ยวข้องมากมายเกินไปขนาดนั้นเออทำ YouTube ยังไงให้มีคดีนะเออสวัสดีโอ้เยอรมันสวัสดีครับที่เยอรมันนะครับสวัสดีครับผมน้าแหวงหายไปหลายวันกลับมาเอ่อกลับมาแล้วเงียบมาก <laughs> เฮ้ยอย่าหรอกพี่เฮ้ยเขายังมีที่อื่นอยู่ก็ยังมีแบบที่อื่นก็ปะทะกันอยู่นะเออเรื่องยูทูบเบอร์กลับบ้านเนี่ยนะครับอืมคือใครออกมาก็เป็นประเด็นหมดแหละนะ <laughs> เออเออใครออกมาก็เป็นประเด็นหมดแหละตอบโต้กันไปมาพี่นะครับช่วงนี้คอนเทนต์มันหายากนู่นแหละครับใกล้ๆวันตัดสินในศาลชั้นอุทธรณ์นะครับนะตอนนี้ก็วันก่อนไปนั่งดูพี่สมเกียรตินะพี่สมเกียรตินี่ก็เป็นพี่พี่ที่มีความรู้ทางกฎหมายนะครับอืมนะเอ่ยถึงชื่อแกกันเลยเขาเอาผมไปแขวนอีกนะครับแกบอกว่าไม่เกินประมาณหกเดือนนู่นแหละนะครับประมาณเมษาเดือนหน้าสงกรานต์ประมาณนี้ก็ขวบเดิมวันที่น้องหายนั่นแหละครับน่าจะมีการตัดสินกันเกิดขึ้นนะนะช่วงนี้แต่ละช่องขุดแต่เรื่องเก่ามาเล่าเออก็ตามนั้นแหละพี่นะอืมขุดแต่เรื่องเก่าอ่าพี่กัญญาพานขอบคุณมากๆพี่โอ้ยตื่นเช้าขึ้นมามีติ๊กเกอร์แหมดีดีใจมากเลยนะตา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 ดีตาดีใจ เอฟ ซี มาคุณกัญญาพัฒน์เอาติ๊กติ๊กเกอร์มาให้ตา
อืมเยี่ยมเลยเนาะ